ก่อนอื่นก็ขอกล่าวกราบสวัสดีน้องๆที่เคารพรักและก็ท่านผู้ชมทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปนี้ด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับพี่การนะครับกับเกม Ark Mobile ในโหมดลูกหมีระดับบูตอนก็สำหรับ อี พี นี้นะครับพี่ก็จะพาน้องๆนะครับมาพบกับเจ้ากีก้าผู้พิทักษ์ป่าเลสวูดหรือว่าผู้พิทักษ์ป่าเขียวนั่นเองก็หลังจาก อี พี ที่แล้วนะครับพี่การได้ทำกีก้านะครับผู้คุมแดนน้ำแข็งนะครับนี่นี่เลยผู้คุมแดนหนาวนะเจ้าตัวนี้เลยโคตรสวยเลยนะครับน้องๆก็น้องๆหลายๆคนนะครับบอกเลยว่าชอบมันมากแล้วก็บอกว่ามันสวยมากนะครับพี่การก็ยอมรับนะว่ามันสวยมากๆเลยนะครับนี่เป็นเจ้าตัวนี้เลยก็วันนี้นะครับพี่การก็เลยจะมาทำผู้คุมนะครับป่าพงป่าดงพงไพรอีกหนึ่งตัวนะครับนั่นคือนี่เลย นี่เลยครับน้องๆคือเจ้าตัวนี้เลยตัวนี้นะครับก็จะเป็นอ่าเพศ เพศเพศเพศโอ้โหพี่ลงกีก้าแต่ละทีพี่จะตายว่ะ <laughs> เพศเมียนะครับตัวนู้นเพศผู้นะเดี๋ยวตัวนี้จะเป็นเพศเมียตัวนี้นะครับพี่ก็จะทำเป็นผู้พิทักษ์ป่านะครับ ดังนั้นสีของเขาก็จำเป็นจะต้องเป็นสีใหม่นะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะให้เป็นสีเขียวนะตอนนี้พี่หาไข่กินไม่เจอเลยว่ะจะตุยอ่ะ <laughs> กูจะตุยโอเคครับน้องๆไป ไปเลยฮะก็เดี๋ยวพี่จะพาเขาไปพิทักษ์ป่าเรดวูดนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ตัวนู้นคุมแดนหนาวตัวนี้ก็ต้องคุมในพื้นที่ป่านะครับเดี๋ยวเราจะให้เขานั้น แปลงร่างเป็นตัวป่านะครับโดยการที่เอาสีเขียวให้เขากินเลยแบบนี้เอาล่ะพี่จ่าสีเขียวให้เขานะครับตัวนี้ก็จะเป็นกีก้าสีเขียวนะครับน้องๆบอกเลยว่าโหดแน่ โอเคเราจะเป็นผู้พิทักษ์ผืนป่าเราต้องจัดการพวกสัตว์พวกนี้ให้อย่าห้าวนี่แน่บอกเลยอย่าห้าวใครห้าวจะโดนผู้พิทักษ์ผืนป่าตัวนี้นะครับสโร่หรือว่าจัดการทั้งหมด เอาละเดี๋ยวเราจะพาเจ้ากีก้าของเราออกลาดตระเวนนะครับตัวนี้นะครับ damage นะครับก็เป็นลูกของมันนะครับ damage อยู่ที่ห้าร้อยสามสิบสองเนาะยังไม่ได้ฟาร์มอะไรเลยนะครับเพิ่งฟักแล้วก็เพิ่งโตเลยนะครับน้องๆสีก็จะประมาณนี้นะครับท้องเป็นสีแดงนะครับตัวเป็นสีดำแต่วันนี้พี่จะเปลี่ยนให้เขาเป็นเจ้าแห่งผู้คุมนะครับป่าเรดวูดนะครับหรือว่า พื้นที่สีเขียวนั่นเองดังนั้นสีของเขาก็จำเป็นจะต้องเปลี่ยนเป็นสีเขียวด้วยอืออือ นี่แน่เดินหวดเดินฟาร์มเลเวลก่อน บอกเลย damage นี่ค่อนข้างที่จะโหดมากนะครับสำหรับเจ้ากีก้านะโหดจริงครับน้องๆดูดิโอ้โห <laughs> กัดทีไส้แตกนะครับอัพ damage มาแล้วหนึ่งดอก โอ้โห โคตรเท่แต่ตัวนี้เจ้าของหิวนะ <laughs> เฮ้ยสีเขียวเออตัวนี้ต้องเป็นกีก้าเขียว แหมเดี๋ยวขอหวดเจ้านี่ก่อน บับปั๊บปั๊บโอ้โห เปิดด้วยการสังหารบอนโต้ก่อนเลยอือหือโอ้โห สไปโนเลเวลเท่าไหร่ครับเนี่ยสี่สิบห้านะครับแล้วก็เล็บยาวเลเวล เท่าไหร่วะ เล็บยาวเลเวลอ่าสองร้อยสี่สิบโอเค ต้องจัดการแล้วพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ของเรา นี่ นี่มันคือพื้นที่ของเราครับน้องๆโอ้โหได้มาสองเลเวลเลย สวยจัด นี่ตัวนี้จะเป็นสีเขียว นี่ผู้พิทักษ์ป่าต้องสีเขียวครับน้องๆนี่อ่ะนี่อ่ะนี่อ่ะขอขาด <laughs> พี่โมเลยขอขาดผู้พิทักษ์ป่าต้องเป็นสีเขียวครับน้องๆโอเคเดี๋ยวอัดสีเขียวเข้าไปเยอะๆสีที่พี่การเลือกมานะครับก็เป็นสีเขียวอ่อนเนาะเพราะว่าพี่การมีแค่เขียวอ่อนประมาณนี้แหละ น่าจะมีแค่นี้แหละ <laughs> เขียวสุดแล้วเขียวอ่อนนะครับน้องๆเฮ้ยเจ้าบาลี เฮ้ยสามร้อยเท่าไหร่นะ สามร้อยสี่สิบห้าโอ้โหเฮ้ยใครกัดวะ ใครกัดพี่การอืมใครกัดใครกัดนี่แน่ใครกัดใครกัด บางอ่านมาสกิดผู้พิทักษ์ป่า ว้าวนี่ อีกหน่อยต้องทำให้ครบแล้ว ผู้พิทักษ์แดนหนาวผู้พิทักษ์ป่าแล้วก็ผู้พิทักษ์ผืนน้ำ <laughs> นี่ โคตรเท่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมีเลเวลเท่าไหร่อุ้ยสามร้อยสี สีดำฮะสามร้อยเหรอขอเนื้อหน่อย ขอเนื้อหน่อยโอ้โห นี่ไงผู้พิทักษ์ผืนป่านะครับออกล่าตะเวนแล้วใครไม่อยู่ในร่องในรอยเตรียมตัวตุย บอกเลยเตรียมตัวตุยอีกหน่อยนี่ต้องทำแบบผู้พิทักษ์ผืนเอ่อ ผืนเขานะฮะอีกตัวหนึ่ง <laughs> ต้องมาแล้วผู้พิทักษ์ผืนเขา ผืนป่าผืนเขาผืนหิมะผืนน้ำโอ้โห ต้องเอาให้ครบอ่ะเออต้องเอาให้ครบน้องๆต้องจัดให้ครบนี่ โอ้โห damage โอ้โห มันสุดยอดจริงเลย damage มัน <laughs> โอ้โห ใครอย่ามาขวางครับ ใครขวางนี่ตุยโอ้โห damage เวอร์เกินเอาจริงเวอร์จริงเวอร์จัง ว้าวเริ่มเขียวเริ่มเขียวเริ่มเขียว นี่ผู้พิทักษ์ผืนป่าครับท่านผู้ชม ของแท้ ใครที่ก้าวร้าวแถวนี้จะโดนเจ้ากีก้าของพิการตัวนี้จัดการ บอกเลย อ้าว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 ตรงนั้นเขามีอะไรกัน นี่แน่เป็นไงล่ะ <laughs> ผู้พิทักษ์ผืนป่านะครับไททงไททันมาเดินแถวนี้บอกเลยว่าเตรียมตัวตุย โอ้โห damage มันจริงๆน้องโอ้โห สุดจัดว่ะ damage นี่คือแบบ epic นะครับระดับ epic เลยดีกว่านะต้องใช้คำว่าระดับ epic นะครับน้องๆ damage เวอร์จัดนะเวอร์จริงเวอร์จังนะอันนี้ต้องต้องการันตีแล้วก็ ยอมรับนะครับในความอภิมหาโหดของเขานะ ระวัง damage นะ โหดจัดน้องๆเฮ้ยเดี๋ยวพี่การทำบั๊กเทวดาดีกว่าน้องๆโอ้ลงแต่ละทีพี่การจะตุยฮะ เราจะมาทำบั๊กเทวดาดีกว่าน้องๆโอเคเดี๋ยวไปดื่มน้ำกันหิวน้ำเอาละเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนตัวละครของพี่การนะครับให้เป็นเทวดามีปีกนะครับน้องๆเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสีเริ่มสวยแล้วเนี่ย โอ้ย อ้าวไอ้พวกแมลง ฉันรู้ฉันรู้ รู้ถึงความคิดของแก โอ้ยฝนตกนี่สีเขียวแล้ว ผู้พิทักษ์ผืนป่าก็ต้องสีเขียวแบบนี้เลยเอาละเดี๋ยวพี่การจะทำบั๊กและน้องๆมามามาเดี๋ยวเราจะมาทำบั๊กกันครับบั๊กที่พี่การบอกนะครับก็จะเป็นบั๊กผู้พิทักษ์ผืนป่านะครับน้องๆนี่ แบบนี้เลย เทวดาผู้พิทักษ์ผืนป่านะครับโอเคเดี๋ยวพี่การจะออกเกมเข้าใหม่นะครับน้องๆการออกเกมเข้าใหม่นะครับจะทำให้ตัวละครของเราบั๊กเป็นตัวใหญ่นะครับ มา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 ผู้พิทักษ์ผืนป่านะฮะผู้ผดุงความยุติธรรมให้กับป่าเรดวูด <laughs> ตัวนี้ตึงฮะ แวบเข้ามาแล้ว นี่ไง เทวดาฮะตัวเบลอ <laughs> ตัวใหญ่ปะล่ะ มาดินี่แน่ผู้พิทักษ์ผืนป่ามาแล้ว โอ้ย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  เป็นไงเล่าโอ้วิ่งอย่างไวน้อง โอ้ความเท่ของมันคือความไวในการวิ่งนี่แหละเฮ้ย เดินเท่มากโอ้ย damage ปาไปจะหกร้อยแล้ว นี่ขนาดยังไม่ได้จัดการเจ้ากีก้านะบอกเลยโอ้โหยังโหดขนาดนี้ อืมอืมอืมงำงำงำ งำงำโอ้เดินฟรีๆมันบั๊กมันบั๊กมันบั๊กเดินฟรีหน่อยๆโอ้ยดูวิ่งโคตรเร็ว อู้ขอตายตายตาย เดินฟรีหรือเปล่าเนี่ยเดินแบบไมเคิลแจ็คสันมาเนี่ย <laughs> บาบ โอ้โห โอ้ย สุดจัดว่ะ ของแท้ นี่แน่เทวดาเป็นไงเล่า เทวดาร่างทอง โคตรเท่น้องๆ โอ้โหเฮ้ยแม่พี่ว่าเดี๋ยวพี่การจะทำให้แบบตัวละครของพี่การมันสมกับเจ้ากีก้าตัวนี้โอเคเดี๋ยวพี่การจะลงทุนนะครับน้องๆซื้อบัตรเปลี่ยนชื่อไอ้เปลี่ยนเปลี่ยนตัวละครเลยนี่ซื้อมาเลย นี่สองร้อย amber ซื้อเลยน้องๆเอาละเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนนะครับตัวละครของเรา ให้เท่กว่าเดิม ฝือเพิ่มความเท่กับตัวละคร สีผม เฮ้ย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 ไม่ได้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 เดี๋ยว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 สีผมเปลี่ยนไม่ได้ถ้าเปลี่ยนสีผมแล้ว มันจะทำให้ อ่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพิ่งจะต่อย อืมอืม โอเค เดี๋ยวลงมาแปลงร่างตัวละครก่อนมันสมกับ กีก้าหน่อย ตัวละครทุเรศเกิน อะไรวะเนี่ย เดี๋ยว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  เปลี่ยนไม่ได้หรอ โอ้โหอะไรกันครับเนี่ยเมื่อกี้ยังเปลี่ยนได้อยู่เลย โอเคเดี๋ยวเปลี่ยนก่อนเปลี่ยนก่อนเปลี่ยนร่างเปลี่ยนร่างเปลี่ยนร่าง ไม่ฟูเหรอเลือดเหรอโอ้โหเลือดไม่เต็มชิบเพลงและน้องเดี๋ยวขอดื่มเลือดก่อนท่านผู้ชม อ่าโต๊ะคีเบิลพี่การอยู่ไหนครับนี่โต๊ะคีเบิล ตาลายมองโต๊ะคีเบิลไม่เห็น อยู่ไหนฮะโต๊ะคีเบิลน่ะ นี่ไง <laughs> โอเคซื้อ เอาแต้มโต๊ะหมดอีกแล้ว จัดไป <laughs> จากแบบลาเมดไอ้แบบ แป๊บเดียวใช้หมดอะ <laughs> แอมเบอร์ที่มีแบบเกือบพันแป๊บเดียวรู้เรื่อง หมด เช็คก่อนเลือดฟูยัง โอเคเลือดเต็มแล้วนะครับน้องๆเอาละพอเลือดเต็มแล้วเราก็มาเปลี่ยนร่างกันดีกว่าฮะ นี่สีผมห้ามไปยุ่งนะครับน้องๆ แต่ความยาวของผมต้องจัดเพิ่มแล้วก็สีผิวคงไม่ต้องไปยุ่งกับเขานะฮะ เพราะเราจะตัวสีทองนะครับศีรษะเปลี่ยนไป โครงหน้าเปลี่ยนไป นี่ กลับมาหล่ออีกครั้ง กลับมาหล่ออีกครั้งครับน้องๆ นี่ความเท่กลับมาแล้ว เราจะเปลี่ยนตัวละครของเราให้กลับกลายเป็น ตัวละครที่มีความเท่ขึ้นนะฮะ นี่มาเลย ฟืบ ฟืด <laughs> เดี๋ยวมันไม่สมกับกีก้าไง นี่เดี๋ยวมันไม่สมกับเจ้ากีก้าฮะ โอเคต่อไปก็ อันนี้คือแขน กล้าม เอ้ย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  กล้ามเป็นไงบ้างโตไปหน่อยโตไปหน่อย โอเค นี่ อันนี้คืออะไรความยาวของแขน ลดมาประมาณหนึ่งนะครับน้องๆอันนี้คือมือโอเค สุดท้ายเป็นขาไม่ปอลิโอแล้ว เป็นสุดยอดเทพบุตรแล้ว หล่อหล่อหล่อ <laughs> หล่อเฟี้ยว นี่เป็นไงแล้วน้องๆ นี่กลายเป็นเทพบุตรแล้วตอนนี้ สุดยอด เหลือเอวเอวเอวเดี๋ยวพี่การขอเอวเล็กอีกหน่อยเอวใหญ่ไปนิดนึง เอวอยู่อันไหนวะอันนี้คือความสูงของเอวนะครับ นี่ สวยจัดท่านผู้ชม เอาล่ะกดเลยจึ๊บนี่ เทพบุตรร่างทองกลายเป็นตัวเท่แล้วเป็นไงใส่ skin อันนี้ด้วย นี่กลายเป็นเทวดาแล้วแล้วเราก็ขึ้นไปขี่เจ้ากีก้าแล้วก็ มาทำ bug ตัวยักษ์กันดีกว่าครับน้องๆนี่ bug ยักษ์ ออกเกมเข้าใหม่ครับ bug ยักษ์ bug ยักษ์นี่โคตรเท่น้องๆ เข้าเกม เท่านี้เราก็จะได้ bug ยักษ์ให้กับเจ้าตัวละครของพี่การแล้ว ว้าวดูน้องๆ เฮ้ย ผู้พิทักษ์ผืนป่า โอ้โห เทวดามาแล้วน้องๆนี่เทวดาของจริง <laughs> ผู้พิทักษ์ผืนป่านะฮะ โอ้ยโอ้ย นี่แน่เขมือบไปดิ นี่แน่เขมือบไป โอ้ย ตายแล้ว บ้าเอ้ยพี่เจอไอ้นี่ว่ะอย่าไปเก็บอยู่ โบนเล็กอ๋อกะโหลกทีเล็กไม่เอา โอเค นี่ขอลอง damage หน่อยหูยสามพันหูยกะทิสามพันเลยเหรอ level up อีกแล้วน้องๆอืม อันลงอันโล นี่แน่อย่ามาก้าวร้าวแถวนี้ อันโลเหรอ อันโลอันโลก้าวร้าวเหรอก้าวร้าวก้าวร้าวเหรอ นี่ไงนี่ไงนี่ไง เจ้าแห่งผืนป่า นี่ราชาของจริง ต้องเราเลยเป็นไงเราน้องๆ ผู้พิทักษ์ผืนป่า นี่ เคลียร์ให้หมด เคลียร์ให้หมดครับเคลียร์ให้หมด โอ้โห damage สุดว่ะ เลเวลไม่น้อยเลเวลน้อย เลเวลน้อยเตรียมตัวตุย <laughs> เตรียมตัวตุย โอ้โห เลเวลน้อยเหรอเลเวลน้อยนี่แน่เตรียมตัวตุยไป เลเวลไม่เยอะนี่เตรียมตัวได้ครับเราไม่เลี้ยงไว้ <laughs> นี่แน่เลเวลไม่เยอะเตรียมตัวตุยพี่บอกแล้ว ตัวนี้เท่าไหร่เก้าสิบ ไม่รอดเก้าสิบอะ ไอ้เจ้านกเทเลเบิร์ดนี่แน่ สุดจัดประหลัดบอก นี่เราคุมที่นี่อุ้ย damage หกร้อยแล้ว สุดยอดอู้ ป่า redwood นี่ผู้พิทักษ์ป่า redwood ใครบอกว่าเป็นเจ้าพวกเทเลเบิร์ดนี่กีก้าของพิการ นี่ผู้คุมตัวจริง ผู้คุมตัวจริงมาแล้ว โอ้โหอุ้ยสี่ร้อยยี่สิบไม่ทันแล้ว <laughs> ไม่ทันแล้ว เป็นอาหารของเจ้ากีก้าไปแล้ว สี่ร้อยยี่สิบ ไม่ทันแล้วครับ กีก้าเชือดไปแล้ว <laughs> โอ้โหอย่างเท่พี่บอกเลย กีก้านี่มันมันจริงๆนะถ้าได้ขี่บอกเลยว่าตัวมันมันจริงนะตัวมันเท่นะ damage โอ้โห สะดุ้งอ่ะ กัดไปแต่ละดอกนี่ถึงขั้นสะดุ้งพี่บอกเลย <laughs> ผู้พิทักษ์ผืนป่านะครับนี่เป็นไงเล่า ผู้พิทักษ์แดนหนาว ปะทะผู้พิทักษ์ผืนป่า ใครเท่กว่ากัน <laughs> น้องๆชอบแบบไหนฮะนี่ เป็นไงเดินขึ้นยอดเขาโชว์ไปดิ <laughs> โอเคครับน้องๆก็สำหรับการรีวิวเจ้ากีก้าผู้พิทักษ์ผืนป่าของพี่การนะครับวันนี้ก็ต้องขอเบรกไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนจะบอกเลยว่า พี่การโคตรชอบเลยมันเท่อะเออในเมื่อเรามีแบบ ผู้พิทักษ์นะครับอ่าแดนหนาวแล้วเราจำเป็นจะต้องมีผู้พิทักษ์ผืนป่านี่เลยตัวนี้เลย นี่ผู้พิทักษ์ผืนป่าเป็นไงเท่ไหมเออ โอ้โหคือแบบดูมันสง่างามมากน้อง โอ้โหดูดิ คือพี่ชอบความสง่างามของมันนะครับเจ้ากีก้ามันเป็นอะไรที่แบบ เท่มาก เอาจริงๆถ้าเกิดอ่าเขาไม่ nerf ไอ้ stamina ของมันเนี่ยมันจะขี้โกงมากเลยนะครับน้องๆเพราะว่ากีก้ามันเป็นตัวที่ต้องบอกว่าวิ่งโคตรเร็วไม่ได้ใช้คำว่าเร็วธรรมดานะครับใช้คำว่าวิ่งโคตรเร็วนะครับน้องๆโคตรเร็วยังไงเดี๋ยวดูนะครับพอ stamina เต็มพี่การจะวิ่งให้ดูคือจริงๆแล้วมันเป็นตัวที่วิ่งเร็วมากน้องดูดิ โอ้โห ดูวิ่งขึ้นเขาอ้าวไอ้นี่กัดพี่ทำไมไอ้ฟาดหาง ฟาดหางใส่พี่ทำไมครับโอเควิ่งขึ้นเขาดู วิ่งอย่างเร็ว ดูความเท่ โอ้โหราชาที่แท้จริงนี่ โคตรเท่ขึ้นมาอยู่ตรงนี้เลยว้าว ราชาที่แท้ทรู ผู้พิทักษ์ผืนป่า <laughs> โอเคครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่การด้วยนะครับ โอเคสำหรับ อี พี นี้พี่การก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับน้องๆแล้วเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับขอเอากีก้าไปฟาร์มเลเวลก่อนมันเท่จัดน้องๆผู้พิทักษ์ผืนป่า กีก้า